แค่มอง ฟ้า ทุกทนก็คงผ่านปล่อย ใจ ให้ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาวนานวันที่ดีและน้ำตาสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือแค่นา อยากขอบคุณที่คอยเคียงข้างกัน ทุกเส้นทางที่เดินทุกความฝัน แม้วันนี้ไม่เหมือนอย่างวันนั้นแต่ความห่วงใยจากเธอยังชัดเจนอยู่ทุกครั้งฉันอาจจะดีไม่เท่าคนอื่นมั้งแต่ก็ไม่คิดจะกลับหลังเพราะสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือแค่นา
10 วันเหรอครับ พาครอบครัวไปเที่ยวสวิตแล้วกันครับผม เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อเขาเคยพูดมาตั้งแต่ผม เรียนมัธยมอยู่เลยมั้งครับว่าแบบเขาอยากไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วพอเราได้เห็นแบบ คลิปต่างๆใน IG เงี้ยครับผมที่แบบเขาจะถ่ายประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาทั้งหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเป็นประเทศที่สามารถเที่ยวได้ทุกฤดูและผมเป็นคนชอบธรรมชาติด้วยครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คือแบบธรรมชาติสวยมากก็เลยอยากจะลองไปครับ เอาจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีแล้วกันครับผมเพราะว่าตอนที่เราเอาน้องกองเต้ซึ่งเป็นน้องตัวที่2เข้ามาเนี่ยเราก็ มีความคิดในหัวแหละกลัวแบบว่าน้องเขาจะเข้ากับน้องอาซาไม่ได้ครับผมแต่ว่าที่บอกว่าเราโชคดีก็คือว่าน้องกองเต้เนี่ยเป็นแมวที่ค่อนข้าง friendly ครับผมสามารถแบบเข้ากับแมวตัวอื่นได้ค่อนข้างง่ายและเข้ากับคนได้ง่ายด้วยพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าน้องเข้ากันได้ดีมากและแบบ เหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆครับผมดูแล้วก็น่ารักดีส่วนวิธีการเลี้ยงก็เอาจริงๆเรามีประสบการณ์จากน้องอาซามาแล้วด้วยครับผมเวลาเรามาเลี้ยงน้องกองเต้เนี่ยเราเลยจะรับมือกับน้องกองเต้ได้ดีกว่าน้องอาซาครับ มีแน่นอนครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมคาดว่าเร็วๆนี้ถ้ามีอีเวนต์ก็อาจจะได้เจอกับน้องอาซาน้องกองเต้ด้วยครับ ถูกต้องเหรอครับ อย่างแรกเลย <laughs> อันนี้ในความคิดคนอื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ในความคิดผมคือถ้าเป็นกะเพราเนี่ยจะต้อง ไม่ใส่ข้าวโพด ไม่ใส่แครอทถั่วฝักยาวเอาจริงๆ ก็ใส่ได้แหละครับผมแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่อยากให้ใส่ <laughs> ครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่พอกินแล้วรู้สึกว่าเป็นกะเพราเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรสชาติความเผ็ดครับ ใส่ครับผมชอบกินไข่ดาวไม่สุกมากๆครับแบบเวลาแบบ เจาะปุ๊บแล้วก็ให้ไข่แดงไหลมาแบบในข้าวอย่างเงี้ยครับผมโอ้โห พูดแล้วก็หิว <laughs> อยากเป็นตัวร้ายแบบไหนเอาจริงๆผมพูดบ่อยมากเลยครับว่าผมเนี่ยอยากได้บทตัวร้ายครับผม เพราะว่าผมชอบตัวละครโจ๊กเกอร์มากๆครับผมรู้สึกว่าตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยเขามีมิติที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆเขามีเหตุผลในการกระทำของเขาในทุกๆอย่างเลยครับผมแล้วก็ ทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบโจ๊กเกอร์เป็นตัวที่แบบ ออกมาบ้าอย่างเดียวมา แหกปากโวยวายแล้วก็แบบต่อสู้อย่างเดียวแต่จริงๆคือโจ๊กเกอร์เขามีเบื้องหลังที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นจริงๆแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า ตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่เขาจริงๆเขาน่าสงสารนะครับผมเพราะว่าการที่แบบเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยคือเกิดจากการที่สังคมเนี่ยหล่อหลอมทำให้ตัวเขาเนี่ยกลายเป็นแบบนั้นแต่พอเขากลายเป็นแบบนั้นปุ๊บสังคมกลับมาตั้งคำถามกับเขาว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ทั้งที่สังคมไม่เคยถามเลยว่าใครเป็นคนทำให้เขากลายเป็นแบบนั้นอะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เป็นตัวละครที่แบบผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ อีก5ปีเหรอครับ ถ้าถามตอนนี้ก็อาจจะยังทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นในบทบาทใหม่ๆหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับผมเราอาจจะไม่ใช่แค่นักแสดงหรืออาจจะมีแบบบทบาทอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยครับผมณตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่แน่ปีหน้าผมอาจจะเปลี่ยนความคิดเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้แต่ณตอนนี้คิดแบบนี้ครับ เด็กซ่าเลยครับผมเพราะว่า ผมมีกลุ่มเพื่อนตั้งแต่ช่วง มัธยมต้นครับผมและซึ่งเพื่อนก็จะเป็นแบบแนวแบบลุยๆหน่อยเฮี้ยวๆหน่อยประมาณนั้นครับผมเราก็เหมือนว่าเราคบกับเพื่อนกลุ่มนี้มาตั้งแต่ม.ต้นแต่ว่าพอขึ้นม.ปลายแล้วเนี่ยเราไปเข้าสายวิทย์คณิตครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เข้าสายวิทย์คณิตเราก็เลยเข้าตามคุณพ่อคุณแม่ที่คุณพ่อคุณแม่อยากครับผมกลายว่า เราก็เลยจะต้องมีเพื่อน2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่แบบคบมาตั้งแต่ม.ต้นที่แบบเวลาไปเที่ยวเตะบอลหรือว่าไปสังสรรค์อะไรกันเงี้ยครับผมเราก็จะไปกับเพื่อนกลุ่มนี้แต่ถ้าเกิดสมมติเวลาอยู่ในห้องเรียนเงี้ยครับผมเราก็จะต้องเรียนค่อนข้างเยอะครับผมเพราะสายวิทย์คณิตก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะเข้ามาด้วยเราก็จะต้องแบบพยายามเกาะกลุ่มกับเพื่อนที่แบบเรียนโอเคเรียนได้อย่างเงี้ยครับผมในห้องก็จะมี2กลุ่มครับผม เอาเป็นผมสามารถทำความฝันของผมได้เร็วเร็วเกินคาดแล้วกันครับผมคือ ตอนที่ผมยังไม่ได้ทำงานในวงการเนี่ยผมมีความฝันสูงสุดในชีวิตเลยสูงสุดเลยคือ อยากเลี้ยงดูครอบครัวด้วยเงินตัวเองแค่นั้นเลยครับผมนั่นคือความฝัน สูงสุดของผมแล้วและกลายเป็นว่าพอผมเรียนยังไม่จบเลยด้วยครับผมช่วงประมาณมหาลัยใกล้จบเนี้ยผมกลายว่าเราสามารถทำงานหาเงินสามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนในครอบครัวทุกๆคนได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจในจุดนี้มากๆที่สามารถทำความฝันตัวเองได้เร็วมากๆเลยครับ โหตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็อย่างที่คนทราบนะครับว่า Gucci เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Gucci มาหลายครั้งมากๆเลยครับผมแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมได้ร่วมงานถ่ายแบบนะครับผมขึ้นปกในฐานะ Friends of Gucci ด้วยก็ดีใจมากๆเลยครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม